เป็นผู้หญิงนะนอน ใต้โขดหินแล้วก็มีผ้าปูด้วย เป็นใครอ่ะ ทำไมมานอนแบบนี้วะ เขาเหมือนขยับตัวนะ ผมยาวดำมาก ผมยาวดำมากใส่ชุดกระโปรงสีเหลือง ผิวขาวมากพี่ๆนอนอยู่ตรงริมน้ำพี่ๆ คนนะเป็นคนหรือผีผมก็ไม่รู้อะ มานอนอยู่แบบนี้พี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็ก วันนี้ผมลุยป่าคนเดียวจะพาพี่ FC ทุกคนเนี่ย มาดูที่พักที่ผมเคยสร้างให้ยายทองดำนะ จุดที่เป็นที่พักที่อยู่ใกล้น้ำตกแล้วก็ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสภาพเป็นไงบ้างจะเป็นแค่ไม้ แล้วก็เป็นเหมือนกับ ไฟชีตขึงข้างบนนะแต่ไม่รู้ตอนนี้สภาพจะเก่าแก่แค่ไหนถ้าผมมาดูวันนี้แล้วสภาพมันยังโอเคอยู่ผมจะต่อเติมแล้วนำกลับมาใช้ในการพักแรมในป่าพี่นะ ผมคิดว่าถ้าวันนี้ทำไม่ทันอย่างน้อยก็มาดูลาดราวไว้ก่อนว่าสภาพมันดีมากน้อยแค่ไหนพี่นะก็ขอกำลังใจจากพี่ FC คนละ1ไลค์1แชร์ให้แฟด ช่องพี่แฝดด้วยพี่นะ แล้วก็ขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะที่ support ช่องพี่แฝดมาตลอดในระยะเวลาที่ทำคลิปมาพี่นะขอบคุณจริงๆนะครับผมก็อยู่ด้วยกันมาจน2ปีแล้วนะพี่ๆนะขอบคุณจริงๆที่ยังไม่ไปไหนแล้วก็ยังให้กำลังใจพวกเรามาตลอดคอมเมนต์มาพูดคุยกันตลอดเลยตอนดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเพื่อเป็นการ support พวกเราอย่างยิ่งเลยพี่นะ support พวกเราอย่างยิ่งเลยในการไม่กดข้ามโฆษณาพี่ๆนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมขอบคุณจากใจเลยพี่ๆนะโอเคทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคน มาดูที่พักเก่านะพี่นะเดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook พี่แฝด V2 ให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับผม ก็ผม ถือว่าอยากจะขอบคุณจากใจทุกๆคนเลยนะพี่ๆนะขอบคุณจริงๆที่ ไม่ทอดทิ้งช่องพี่แฝดไปไหนพี่นะขอบคุณมากพี่ๆแนะนำสิ่งดีๆให้กันมาตลอด คอมเมนต์เรื่องที่ผมไม่เคยรู้ให้ความรู้ในสิ่งที่ผมไม่เคยได้ศึกษามาก่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ แลกเปลี่ยนความรู้กัน โซเชียลมีประโยชน์มากๆในการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องแบบนี้ ก็ถือว่าข้อดีนะพี่ๆนะใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ พี่ๆทุกคน ให้ความรู้ผมมากมาย หลายเรื่องที่ผมไม่เคยรู้เลยคนนะขอบคุณมากๆไปทุกคนเดินทางกันดีกว่า เฮ้ยพี่ๆ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่ผมจะ มาดูที่พักนะพี่นะ แต่สภาพตอนนี้คือ เหมือนมีใครมาพักแรมที่นี่ด้วย เอาหินมาตั้งไว้แล้วก็เป็นฟืนที่จุดไว้อยู่ แต่นั้นจะหลายวันแล้วแหละพี่ๆนะ แล้วก็ที่พักตรงนั้นพี่ๆนะที่ผมเคยทำไว้ก็ใหญ่นะ ตอนนี้ก็ อยากจะบอกว่าสภาพมัน ดูไม่ได้แล้วพี่ๆสภาพมันดูไม่ได้แล้วตอนนี้มันผุพังหมดแล้วไม้ก็เริ่มพังแล้ว น่าจะไปไม่ไหวแล้วพี่นะทำต่อคง ใช้เวลานาน ผมคิดว่านะผมจะ หาที่ใหม่ดีกว่า หาที่ใหม่ ในการสร้างที่พักใหม่ดีกว่าเพราะมันอยู่ใกล้น้ำตกพี่ๆด้านล่างคือจะเป็นน้ำตกพี่ๆด้านล่างเนี่ยเป็นน้ำตกนะสวยงามมากๆเลยพี่นะ จุดนี้เป็นจุดที่ผมเคยมาเจอพวกเด็กลิ้นดำนะ เด็กลิ้นดำนะพวกเขาก็อาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกัน พวกน้องน่ารักมากๆพี่ๆนะตอนนี้ก็ เติบโตขึ้นเยอะละ ก็ คิดถึงนะคิดถึงน้องมาก ว่างๆพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวหา น้องด้วยกันนี่โอ้ยอยู่ต้นไม้พี่ ดูต้นไม้ดิ อยู่บนหินทุกคนเลย สวยมาก ผมเคยนำขนมมาให้นะ นำพวกขนมต่างๆนะ มาให้น้องๆที่นี่นะ คิดถึงเรื่องเก่าๆความหลังพี่นะน้องๆน่ารักมาก เอาเป็นว่าวันนี้ไหนๆก็มาละ ผม จะหา ที่สร้างที่พักใหม่นะ วิวด้านบนสวยมาก ผมจะหาที่สร้างที่พักใหม่ ในการพัก ผ่อนในป่า นะพี่ๆนะไหนๆก็มาละ ตรงนี้มีแต่ป่าไผ่เป็นแบบไผ่ไม้นวลล้วนนะพี่นะ ตรงนู้นเป็นหินอะไรเฮ้ย มีเสียงเหมือนคนฟันไม้พี่ ดังมาก เสียงเหมือนคนฟันไม้ดังมากลั่นป่าเลยไม่รู้ว่าใครมาฟันไม้ที่นี่ใครขึ้นมาทำที่พักหรือเปล่า หรือเป็นยูทูบเบอร์ช่องอื่นหรือเปล่า ทุกคนครับ กล้วยไม้ตกมาอยู่แบบนี้ มีสิทธิ์ ตายง่ายมากเพราะว่าพวกเขา ไม่อยู่บนต้นไม้ที่เป็นนะถ้าต้นไม้ที่เป็นๆที่ยังมีชีวิตอยู่คือ จะหล่อเลี้ยงพวกเขาได้แต่นี่คืออยู่บนไม้ไผ่ที่ไม่มีชีวิตแล้วแห้งแล้ง ผมจะนำไปเกาะไว้ตรงต้นไม้นะ มันไม่ตายพี่นะไม่เป็นไรดึงได้เราก็นำไปเกาะไปที่ต้นไม้ที่ยังไม่ตาย ถือว่าช่วยเหลือพวกเขา ให้รอดพ้นจากความตายนะ ตรงเถาวัลย์ตรงนั้นดีไหมพี่ เอาน้องไปวางนะ น่าสงสารมากเลย ต้นอะไรอะทุกคนสวยมาก ต้นอะไรสวยมากด้านหน้าผมเนี่ย อุ้ยลื่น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  เดี๋ยวจะเอาน้องไปวางบนต้นนี้นะ อุ้ยลื่นมากพี่ ฮึบ โอเค เดี๋ยวเขาก็เกาะเองนะพี่นะนี่ เดี๋ยวเขาจะเกาะของเขาเองพี่นี่ไม่เป็นไร ต้นอะไรอะ ดูดิ ราก ไปหมด โอ้ ไผ่มาจิ้มหูตกใจหมดเลย ดูทุกคน รากมันกินต้นไม้ กินหินไปแล้วพี่ดูดิ สวยมาก ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันนะพี่ แต่ไม่รู้เสียงมาจากไหน โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่พักก่อน ตรงนี้ไม่ได้มันชันเกินไปมันทำให้ทำที่พักลำบาก เสียงเหมือนมีคนคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ด้านล่างนะพี่นะไม่รู้ตรงไหน ที่นี่ไก่ป่าเยอะมากนะแต่ว่า จะมาเช้าๆสายๆมาก็เริ่มหายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวผมขอ หาดูทำเลทำที่พักก่อนนะ หาทำเลทำที่พักก่อน ก็ ถ้าเป็นไม่ได้อยู่ติดน้ำยิ่งดีพี่เนี่ยอยู่ติดน้ำยิ่งดีเลย แต่ก็หาติดน้ำอยู่เหมือนกัน ไปดูกัน คน ตอนนี้ผมก็ เดินมาเนี่ยอยู่ ตรงลำห้วยที่ค่อนข้างจะเริ่มแห้งละ แต่ก็ยังพอมีน้ำอยู่ไหมพี่นะ ยังพอมีน้ำอยู่นะ ผมไม่รู้ว่า ทำเลตรงไหนจะสร้างที่พักดีแต่ติดน้ำยิ่งดีนะ เดี๋ยวลองเดินไปดูข้างล่างนี้นะ ว่ามีต้นไม้หรือว่า ที่สำหรับทำแคร่หรือเปล่า ทำแคร่นั่ง ได้ก็ยังดีนะพี่นะ ทำแคร่นั่งได้ยิ่งดีเลย ที่ต้องทำที่ติดน้ำเนี่ยเพราะว่า มันได้เปรียบเวลาทำอาหารกับข้าวหรือเวลาเราจะกินน้ำอาบน้ำสามารถอาบน้ำกินน้ำได้เลย น้ำป่านี่กินได้นะแต่ว่ากรองก็ได้กรองให้สะอาดกว่าเดิมก็ได้มีผ้าเอาไว้กรองใส่ขวดนะพี่นะ โอเคตอนนี้ผมรู้สึกว่า เย็นสบายมากผมอยู่อย่างเงี้ย ไป เราไปหาที่พักกัน น้ำเย็นมากพี่ๆนี่ดอกอะไรอะ มันคือดอกเอียงครับ ต้นมันอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย พี่ๆ ทุกคนเจอมันผมไหม ตาผมไม่ฝาดใช่ไหมเจอมันผมไหมครับ ผมตาฝาดหรือเปล่าทุกคนดูให้ดี ผมรู้สึกว่า มีเหมือนผู้หญิงหรือเปล่า น่าเป็นผู้หญิงนะนอน ใต้โขดหินแล้วก็มีผ้าปูด้วย ไม่พี่นะเป็นชุดแบบไหนผมไม่รู้กระโปรงหรือเปล่าเฮ้ย ทำไมเขามานอนแบบเนี้ย คนแปลกมาก ผมขอเข้าไปใกล้นะพี่นะ ขอเข้าดูใกล้แบบห่างๆนะ เขาเป็นใครอ่ะ ทำไมมานอนแบบนี้วะ ผิวขาวมาก ผิวขาวมากเลยดิ ทำไมมานอนเนี่ย ผมไม่ได้แอบถ่ายหรือว่าอนาจารแต่ว่าผมให้พี่ดูว่าผมเห็นคนเดียวหรือว่าพี่ทุกคนเห็นด้วย ไม่รู้ว่าคนหรือใครนะคนหรือผีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ มานอนตรงข้างลำห้วยแล้วก็ มีผ้าปูแบบนอนใต้โพรงหินพี่นะดูแล้วแบบกำลังหลับอยู่พี่ อะไรวะ ข้างลำห้วยคือแบบ อันนี้มากเลยเย็นสบายมากเลยพี่นะ ผมรอดูแล้วเขาจะตื่นตอนไหนนะพี่นะ ไม่รู้ว่าหลับหรือเปล่าจะไปเรียกจะปลุกก็ไม่กล้าเรียกพี่นะ แปลกมาก ไม่เคยเจอ อยู่ๆมานอนคนเดียว รอดูนะว่าเขาจะตื่นตอนไหนนะพี่นะ ผมโดนพี่ FC ผมโดนพี่ FC คอมเมนต์ว่าผมมาเยอะว่า อะไรอะ หลงกลง่ายเชื่อคนง่ายทำไมเป็นเชื่อแบบนั้นแบบ ทำไมเชื่อผีป่าผีสาวผมก็ รับฟังนะผมก็จะ ดูห่างๆแล้วก็ดูพฤติกรรมของหญิงสาวคนนี้ว่าจะทำอะไรต่อ เป็นใครมาจากไหนทุกคน ทำไมมานอนอยู่แบบนี้ เป็นผู้หญิงนอนคนเดียวเนี้ยหรือว่ามากับสามี สามีเขาหาของป่าหรือเปล่า นี่ก็น่าคิดทุกคนนะ สามีเขาหาของป่าหรือเปล่า พี่ เขาเหมือนขยับตัวนะเขาเกาขานะพี่นะ ทำไมกล้ามานอนแบบนี้คนเดียววะ ในป่าลึกแบบนี้ ตั้งใจมาหาที่พัก แต่กลับ มาเจออะไรแบบนี้ก็ แปลกมาก มันเขาจะขยับตัวนะ เขาจะขยับตัวพี่ ขาวมากผิวขาวมากพี่ ผิวพี่ขาวมาก ผมไม่อยากเข้าไปผมกลัว พี่ FC จะบอกว่าผมหลงกลนะถ้าผมเข้าไปแบบผมไม่รู้ตัวแต่ผมก็มีของป้องกันตัวนะ พี่สาวเขามากับใครอะมากับสามีหรือเปล่านะพี่ มากับสามีหรือเปล่า เป็นกลลวงเขาหลอกล่อผมให้เข้าไปหรือเปล่า ทำไมเขาอยู่แบบนี้ได้พี่งงมาก เป็นคนหรือผีผมก็ไม่รู้นะ ย่องเข้าไปนะ ผมยาวดำมาก ผมยาวดำมากใส่ชุดกระโปรงสีเหลือง ผิวขาวมากพี่ๆนอนอยู่ตรงริมน้ำพี่ งงมากทำไมเขามาอยู่แบบนี้ พี่ครับมันเป็นเรื่องแปลกมากนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นคนหรือผีผมก็ไม่รู้นะ มันนอนอยู่แบบนี้พี่ มันคอยขยับตัวนะผมรับรู้หรือเปล่า แต่ผมจะไม่เข้าไปเด็ดขาดนะผมไม่หลงกลละเรื่องแบบนี้ผมผ่านมาหลายอย่างหลายรูปแบบ PFC หลายคนก็เตือนผมนะว่าอย่าหลงกลอย่าเข้าไป รู้ทั้งรู้นะ แต่บางทีเราต้องแบบ เรียกว่า เวลาเรา เจอประสบการณ์แบบนี้ ได้ เจอกับตัวเองมันทำให้เราเป็นบทเรียนนะจำเป็นบทเรียนเป็นแบบ รอบหน้าเราจะได้จำไว้ ครั้งนี้ผมก็จะไม่พลาดท่าให้พวกผีป่าหรือว่าคนแปลกหน้าอีก นอนใต้เพิงหินพี่ นอนใต้เพิงหินปูผ้าแล้วก็นอนติดริมห้วยเลย แปลกมากทุกคน ไงพี่เขาอยู่แบบเป็นเพื่ออย่างนี้เลย เนี่ย โอ้ป่าลึกแบบเนี้ย ดูดิ แล้วแบบ นอนคนเดียวในป่าลงลึกๆแล้วก็อยู่ติดน้ำชื้นๆแบบนี้เป็นไปได้ยังไงที่เขา จะมานอนคนเดียวหรือมากับสามีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เผื่อสามีอาจจะหาของป่าอยู่หรือว่าหา สัตว์ป่าอยู่หรือเปล่า เชี่ย เชี่ย เชี่ยแล้ว อะไรวะ ขยี้ตาแป๊บหนึ่ง พี่ๆผมขยี้ตาอยู่นะ ผม กำลังจะกลับมา ดูพี่สาวเขาอีกครั้งนะ ผมไม่เจออะไรแล้วอะ ผ้าปูก็ไม่มี ผมตาฝาดเหรอทุกคน เห็นเหมือนผมใช่ไหมผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ผมอะไรวะ เฮ้ย งง เชี่ยขนลุก ตรงนี้ที่เขานอนตรงนี้ ไม่มีอะไรเหลือเลยพี่ ไม่มีอะไรเหลือเลย เชี่ย ผมนั่งอยู่ตรงนู้นนะผมซุ่มดูเขาอยู่ ผมหันมาผมไม่เจออะไรแล้วหายหมดเลยเกลี้ยงเกลี้ยงเลย เชี่ย พอกลับดีกว่าทุกคนโคตรหลอนทุกคนนะ ขอปิดคลิปก่อนพี่ๆคงจะเห็นแบบเหมือนผมนะว่าผมเจออะไรทุกคนเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย ขอปิดคลิปก่อนพี่ขอปิดคลิปก่อนพี่สวัสดีครับ ถ้าไม่มีคลิปผมคงไม่เชื่อนะทุกคนนะ ทุกคนคงจะไม่เชื่อผมถ้าผมไม่ถ่ายคลิปไว้ โอ้โหเดี๋ยวผมไปทำบุญให้นะ